เป็นที่ทราบกันดีว่าในย่านอาเซียนเรามีประเพณีที่ปฏิบัติคล้ายกันอยู่ 4 ประเทศ นั่นคือประเพณีสงกรานต์ซึ่ง 4 ประเทศที่มีลักษณะของประเพณีที่คล้ายกันคือ ไทย ลาว กัมพูชา และเมียนมา โดยจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันคือ ไทยใช้ชื่อว่าสงกรานต์ ลาวก็ใช้ชื่อว่าสงกรานต์เช่นกัน อันนี้ไม่แปลกครับ เพราะไทยกับลาวมีภาษาพูดที่ใกล้เคียงกันมาก สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องโดยไม่ต้องแปล เมียนมาใช้ชื่อว่าทินจัน กัมพูชาใช้ชื่อว่าโจรชนำทเมย แต่เมื่อไม่นานมานี้ ทางการกัมพูชาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสงกรานต์แบบไทย โดยอ้างว่าคำว่าสงกรานต์เป็นคำภาษาเขมรดั้งเดิม สวัสดีครับ Comment Report EP นี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับสงกรานต์เมื่อทั้งเพจอาเซียนสกายไลน์ ได้โพสต์ว่าเหลืออีก 10 วัน นับถอยหลังสู่ 4 ปีใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้มีผู้ใช้เน็ตจำนวนมากมาแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะชาวเน็ตไทยกับชาวเน็ตชาวเขมร เรียกเสียว่างานนี้ไม่มีใครยอมใคร ใส่กันยับคีย์บอร์ดร้อนกันเลยทีเดียว ประเด็นหลักๆก็มาจากการที่ทางการกัมพูชา ได้เปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์แบบประเทศไทย จากเดิมทีที่เคยใช้คำว่าโจรชนำทเมย เราลองมาฟังความคิดเห็นของพวกเขาดูว่าพวกเขาจะมีทัศนคติอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นแรกท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ อยากมีก็ต้องลงมือทำและถ้าหากว่าอยากจะให้โด่งดังก็ต้องสร้างสรรค์ พัฒนาต่อยอดให้แพร่หลาย ส่งเสริมให้เป็นกิจกรรมที่ผู้คนทั่วโลกนั้นรู้จัก ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อให้เหมือนกับวัฒนธรรมของประเทศที่อยู่ติดกัน ที่ผู้คนในประเทศนั้นต่างร่วมมือร่วมแรง และร่วมใจกันสร้างสรรค์จนโด่งดัง จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพียงเพราะอยากให้โด่งดังแบบนั้นด้วย อย่ามักง่ายเคมของคนอื่น หัดเดินด้วยลำแข้งของตัวเอง บางทีชีวิตคุณอาจมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น ประเทศอาจจะดูดีในสายตาของผู้คนทั่วโลก อย่ามักง่ายเอาแต่ได้ จากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ จริงที่สุดค่ะ อย่ามามักง่ายค่ะ ต่อจากนั้นก็มีชาวเขมรอีกท่านหนึ่งมาตอบความคิดเห็นนี้เช่นกันนะครับ สยามมักจะขโมย และคัดลอกทุกอย่าง คนไทยอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาตอบชาวเขมรท่านนี้นะครับ ถ้าอย่างน้อยคุณไม่อ่านหรือรับทราบสิ่งที่เขาเขียน แสดงว่าความคิดคุณไม่ยอมรับรู้และไม่ควรเปิดการถกเถียงในประเด็นนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ คุณเอาแต่โพสต์คำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีอะไรใหม่ในประเทศทาสของคุณ จากนั้นก็มีชาวเขมรมาตอบนะครับ โจรมักจะขโมยซ้ำๆซากๆพูดซ้ำๆซากๆก็ไม่ผิด โจรทั้งประเทศ คนไทยอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาตอบนะครับ ไร้ยางอายที่สุด คุณมักจะอ้างว่าทุกอย่างมาจากเขมรเพราะภาพบนกำแพงโบราณ เหตุผลที่งี่เง่ามาก และคุณก็รู้ว่านครวัดเป็นของอาณาจักรขอม แต่ขอมไม่ใช่เขมร เขมรเป็นทาส คนไทยอีกท่านหนึ่งก็มากล่าวเสริมนะครับ แถมกำแพงหลาย ๆ เรื่อง เพิ่งแกะเมื่อไม่นานมานี้อีกต่างหาก ความคิดเห็นท่านต่อมา กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่น่าจดจำในไม่ช้า เพราะไม่เหลืออะไรให้จดจำแม้แต่วัฒนธรรมของตนเอง จากนั้นก็มีชาวเขมรมาตอบนะครับ เพราะบางประเทศเป็นโจรคอยขโมยวัฒนธรรมเขมร จากนั้นก็มีคนไทยอีกท่านหนึ่งมาตอบกลับนะครับ วัฒนธรรมมันสืบสานโดยคน ไอ้ที่ว่าขโมยอ่ะมันขโมยยังไง ยกตัวอย่างเช่น ไทยมีวัฒนธรรมในการทดแทนบุญคุณคน รู้คุณคน กตัญญูต่อผู้ที่เคยช่วยเหลือค้ำจุน วัฒนธรรมนี้เขมรขโมยไปบ้างไหม ขโมยหรือเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อมา ท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน หัดลืมตาดูชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง อะไรก็เอะอะ จะเอาเป็นของตัวเอง อายอินเดียอายพม่าอายประเทศอื่นบ้างนะ ความคิดเห็นท่านต่อมา ท่านนี้ก็เป็นชาวไทยเช่นกันนะครับ แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่สวยงามไม่เหมือนกัน ต่างกันแค่ชื่อ แต่เหมือนกันคือเทศกาลน้ำรักษาและพัฒนาถึงมิตรภาพ ความคิดเห็นท่านต่อมา ท่านนี้เป็นชาวเขมรนะครับ มากล่าวเชิงตั้งคำถามว่า เขาเรียกว่า Water Festival in Thailand เหรอ จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบนะครับ ภาษาไทยเราเรียกสงกรานต์เหมือนปีใหม่ไทยนานมาแล้ว ประเทศอื่นเรียกเทศกาลน้ำหรืออะไรก็ว่าไป เพื่ออธิบายว่าสงกรานต์คืออะไร ก็ภาษาไทยเรียกสงกรานต์ปีใหม่ไทย จะมีอะไรถามอีกไหม จากนั้นชาวเขมรคนเดิมก็มาตอบกลับอีกนะครับ เราเรียกมันว่า โจลชนำทเมย ซึ่งหมายถึงการเข้าสู่ปีใหม่ ฉันสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกมันว่าเทศกาลน้ำ จากนั้นก็มีคนไทยอีกท่านหนึ่งมาตอบกลับนะครับ ฉันคิดว่าเป็นเพราะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ใช้เรียกสิ่งนั้นเพื่ออธิบายว่าสงกรานต์ในประเทศไทยมันคืออะไร มันเป็นเทศกาลน้ำที่ง่ายที่จะอธิบายให้ชาวต่างชาติฟัง ไม่มีอะไรแปลกที่จะอธิบายความหมายของสงกรานต์ปีใหม่ไทย เทศกาลน้ำเลือกเรียกเอาตามชอบ และถ้าจะบอกว่าเทศกาลน้ำก็มีในหลายประเทศ แต่ Water Festival Thailand เท่ากับสงกรานต์ชัดเจนไหม ความคิดเห็นท่านต่อมา ประเทศไทยเป็นต้นแบบของพวกเขา ทุกสิ่งที่ไทยทำสำเร็จเขมรจะลอกเลียนแบบมา ความคิดเห็นท่านต่อมา ข้างบ้านจะมีน้ำมาเล่นสงกรานต์ไหม ได้ข่าวว่าแล้งหนักจะดื่มกินยังแทบไม่มี จากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ มาขอซื้อน้ำจากไทย ไทยไม่ขายให้ โสนาหน้า อีกท่านหนึ่งก็มาตอบเช่นกันนะครับว่าจริงเหรอ ถ้าจริงสมน้ำหน้า ฮ่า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 อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับ อ้าว ไม่ไปซื้อกับลาวล่ะ ประธานลาวเขาไม่ช่วยเหลือให้น้ำหรือ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็มาตอบกลับอีกเช่นกันนะครับว่า อยากเปลี่ยนชื่อเป็นสงกรานต์ฟ้าดินลงโทษเลย ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นท่านต่อมา ถ้าฉันเป็นยูเนสโก ฉันจะบอกว่าประเทศที่ใช้โจรชนำทเมย มาหลายสิบปีแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นสงกรานต์ในปี 2566 นั้นไม่มีความถูกต้องเลย ความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับนะครับ ความคิดเห็นนี้ดีที่สุด อีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่า ฉันคิดว่าคุณลืมคำนี้ที่จะใส่ลงไปประโยคของคุณไม่มีสามัญสำนึกไม่มีเกียรติและไม่มีความอับอายเช่นเดียวกับคุณกะแมที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนในประวัติศาสตร์ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวเขมรนะครับขอบคุณประเทศไทยมากสำหรับการแบ่งปันเกี่ยวกับสงกรานต์ในกัมพูชา ขอบคุณที่รักประเทศของฉัน จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบกับคอมเมนต์นี้นะครับเรียกสงกรานต์แต่ไม่มีน้ำได้ไงฮ่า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  คนไทยอีกท่านหนึ่งก็มาตอบกลับเช่นกันนะครับว่าใช่เรารักคุณอย่างจริงจังถ้าไม่มีเขมร โลกก็จะมืดมนไม่มีสีสัน และเรื่องตลกในชีวิตของฉัน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันส่งเสียงหัวเราะให้คุณเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับ สงกรานต์เป็นคำสันสกฤตที่ใช้มายาวนาน ถ้าจะใช้สงกรานต์เหมือนไทยต่างชาติคงต้องแยกสงกรานต์ออกเป็น2เวอร์ชั่นนั่นคือไทยสงกรานต์และกัมพูชาสงกรานต์ แน่นอนว่าชาวต่างชาติจะเลือกไทยสงกรานต์แน่นอนเปลี่ยนคำเหมือนไทยไม่ได้ทำให้กัมพูชาโด่งดังขึ้น คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์และแตกต่างจากประเทศไทยชาวต่างชาติส่วนใหญ่ไม่สนใจประวัติศาสตร์โจรชนำทเมยนั่นดีสำหรับกัมพูชาอยู่แล้วเพราะมันแตกต่างจากประเทศไทยและดึงดูดชาวต่างชาติได้มากขึ้นด้วยฉันว่าคุณจะคิดอย่างฉลาดและไม่กล่าวหาคนไทยในทุกสิ่งเพียงเพราะกัมพูชาไม่สามารถรับความสำเร็จเช่นเดียวกับประเทศไทยความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้ก็เป็นชาวไทยนะครับ ถ้าเขมรเรียกว่าสงกรานต์และโจรชนำทเมยคืออะไรคุณอธิบายได้ไหมจากนั้นก็มีชาวเขมรมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับเราใช้ทั้งสองคำ หากคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขมรก็หยุดวิจารณ์และสงกรานต์ไม่ใช่ของไทยแต่เพียงผู้เดียวจากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบกลับนะครับ อยากได้จนใจจะขาดแต่ถามหน่อยปีนี้มีน้ำพอใช้ไหมจะเล่นสงกรานต์น่ะความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยต้นคอมเมนต์นะครับใช่ฉันเห็นด้วยกับวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ที่ไม่ได้เป็นเพียงของไทยเท่านั้นที่แบ่งปันกันทั่วอาเซียนคุณบอกฉันได้ไหมทำไมคนเขมรของคุณยังว่าไทยเป็นโจรความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับเป็นตัวของตัวเองโจรชนำทเมยดั้งเดิมของเขมรโปรดจงภูมิใจกับคำเดิมของตัวเอง สงกรานต์เป็นภาษาสันสกฤตของอินเดียเลิกติดตามในทางที่ผิด ผู้นำที่โง่เขลาของคุณกำลังโกหกคนเขมรอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวเขมรเข้ามาตอบกลับนะครับผู้นำที่โง่เขลาของคุณนั่นแหละโกหกประชาชนของคุณไม่ใช่พวกเราจากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งมาตอบกลับนะครับโอ้รับความจริงไม่ได้คนรุ่นใหม่ที่น่าสงสาร ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับผมพูดจริงๆนะต่อให้วันนี้ประเทศไทยไม่มีสงกรานต์ มีแค่ประเทศเขมรที่มีที่เดียวในจักรวาลนี้ก็คงไม่เป็นที่นิยมเพราะเทศกาลสงกรานต์มันเกิดมาจากคุณภาพของคนในประเทศ ต่างชาติเขามาเพราะคนไทยคนที่ตัดสินใจไม่ใช่คุณกับผมแต่เป็นคนทั่วโลกไทยเจอพิษโควิดต่างชาติยังเรียกร้องอยากจะมาไทยอยากจะมาเล่นสงกรานต์ยิ่งนานไปไทยยิ่งชินกับคำเคลมของคุณจงสงสารเด็กๆคนจนๆคนแก่ในบ้านของคุณถ้าคุณไม่ลุกขึ้นพัฒนาอะไรใหม่ๆแย่แน่ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมา แล้วไอ้ทะเมยทะเมยอะไรนั่นไม่เรียกแล้วว่างั้น ความคิดเห็นท่านต่อมา เพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อวานแล้วบอกว่าเป็นตำนาน ความคิดเห็นท่านต่อมา ว่ากันตามจริง การที่เขมรเปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์ นี่คือพลาดมาก เพราะมันไม่มีจุดขาย ต่างชาติก็ชอบความแปลกแตกต่าง ถ้าใช้ชื่อเดิมแล้วโปรโมทจุดต่างนี้ น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวเขมรนะครับ สงกรานต์เป็นคำโบราณที่ใช้อธิบายคำว่า โจรชนำทะเมย สงกรานต์มีความหมายเหมือนกับโจรทนำทะเมย ฉันตกใจไทยมีคำว่าสงกรานต์ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยมาตอบกลับนะครับ ฉันตกใจไทยมีคำว่าสงกรานต์ด้วย จริงไหมเนี่ย กัมพูชาเพิ่งเข้าอินเทอร์เน็ตได้ไม่นาน และที่ผ่านมาพวกเขามักอาศัยอยู่ในโลกฟองสบู่ของตัวเอง สงกรานต์ในประเทศไทย เป็นที่รู้จักดีและได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกมานานหลายทศวรรษแล้ว เฮ้ย ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้ก็เป็นชาวไทยมาตอบกลับเช่นกันนะครับ ไม่ใช่แล้ว สงกรานต์เป็นคำสันสกฤตจากอินเดีย ที่ชาวเขมรรับมาในสมัยที่พราหมณ์อินเดียมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปาละวะและกาลิงคะมีอิทธิพลอย่างมากในภูมิภาคนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยต้นคอมเมนต์นะครับ อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ แสดงว่าช็อกตั้งแต่เกิดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาหน้าอย่าเพิ่งรีบตื่นเต้น ในโลกกว้างใบนี้ยังมีอะไรอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะแยะจ้ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวเขมรนะครับ สงกรานต์เป็นคำภาษาเขมรที่มีมาแต่โบราณปรากฏชัด มันยังยืนหยัดเพื่อพิสูจน์ความจริงของประวัติศาสตร์เขมร จากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ อย่ามาตลกเลยครับ สงกรานต์หรือการขึ้นปีใหม่ในเดือนเมษาเป็นวัฒนธรรมของอินเดีย ประเทศในย่านนี้รับอิทธิพลมา อย่าหลอกลวงตัวเองอีกเลย ในไทยเราก็ยอมรับ มีอะไรที่เขมรสร้างเอง เป็นวิทยาการ ศิลปะ วัฒนธรรม ภาษาจากชมพูทวีปทั้งนั้นแหละ หยุดหยุดเสียบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวเขมรนะครับ ไม่เหมือนกับบางประเทศตรงที่ประกาศเฉพาะประวัติศาสตร์ปลอม จากนั้นก็มีคนไทยมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ หมายถึงเขมรใช่ไหมที่สอนแต่ประวัติศาสตร์ปลอมๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับ ใช้ตามสยาม เพราะสยามปกครองดินแดนแห่งนี้มา 400 กว่าปี ประเพณีวัฒนธรรม ทุกอย่างทำแบบสยามทั้งสิ้น ตอนนี้จะใช้คำว่าสงกรานต์ตามประเทศแม่อีกด้วย และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการตอบโต้ไปมาระหว่างชาวไทยและชาวเขมรนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นของท่านลงมาด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Comment Report จากช่องอะไรก็ช่าง EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ